สวัสดีครับ นี่คือ NEWtalk ชัดเจนเป็นกลางสร้างสรรค์ในช่วงนี้หลายคนตามติดเรื่องของเศรษฐกิจของประเทศ แรกๆ หลายคนก็ได้ยินว่าเอ๊ะเศรษฐกิจก็ยังดี เศรษฐกิจก็ยังคล่อง แต่ว่าหลังๆ ตัวเลข จี ดี พี มีการปรับลดลงมาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็มีการออกมายอมรับอยู่ในระดับหนึ่งว่า มันก็ไม่ค่อยดีหรอก และถ้ามันเทียบกับหลายๆประเทศเทียบกับทั่วโลกเนี่ยมันก็ไม่ค่อยดี แล้วก็มีผู้ใหญ่บางท่านก็บอกว่าอย่าไปพูดว่ามันไม่ดีมาก เดี๋ยวไปพูดมันไม่ดีมากเนี่ยความรู้สึกมันไม่ได้ความเชื่อมั่นมันหดมันจะเป็นปัญหา แต่อย่างน้อยเรารู้ครับว่ามันไม่ได้สดใส และมันกำลังอยู่ในสภาวะที่ยากลำบาก แต่ว่าย้อนกลับไปเมื่อประมาณสัปดาห์สองสัปดาห์ที่ผ่านมามีการพูดถึงเรื่องของการใช้เงินจากกองทุนประกันสังคม สังคมก็ออกมาตั้งคำถามว่าเอ๊ะเงินก้อนนี้มันใช้ได้ไหมอย่างไร แล้วสุดท้ายก็ดูเหมือนว่าคนที่คิดจะเอามาใช้เนี่ยก็ถอยไป ทางทั้งนี้จริงๆแล้วเนี่ยก่อนอันนี้ก็มีการใช้มาแล้วล่วงหน้าหนึ่งในแนวความคิดหนึ่งในมุมมองที่มีการเสนอว่ามันเอามาใช้ได้ มันมีการจัดการได้ ถ้าหากทำอย่างถูกวิธี แล้วเจ้าของเงินก็ไม่ได้เสียหายไม่ได้มีความเสี่ยงเพิ่มเติมมากขึ้น เรื่องนี้น่าสนใจ หยิบออกมาพูดคุยในวันนี้เพื่อขยายดังๆหน่อย เผื่อว่าแนวความคิดแบบนี้ถ้าหากมีการกล้าที่จะเดินไปในทิศทางของการเมือง โดยมีหลักวิชาการและวิธีการรองรับ มันอาจจะมีการทำให้เกิดประโยชน์มากขึ้น วันนี้ได้รับเกียรติจากคณบดีสถาบันเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตนะครับ ท่านรองศาสตราจารย์ดรณรงค์เพชรประเสริฐครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
รัฐบาลเวลาจะหยิบเงินตรงไหนมาใช้เนี่ยจะถูกตั้งคำถามอยู่เสมอว่าไอ้ถังบ้านเรามันเป็นยังไง สภาวะณตอนนี้เนี่ยถังบ้านเราถังเงินถังอะไรของประเทศมันเป็นยังไงบ้างฮะอาจารย์
พร่องไปเยอะครับต้องพูดคำนี้นะว่าพร่องไปเยอะ
ใช้คำนี้ดีกว่านะ
เพราะดีเพราะดี
เออ
พร่องไปเยอะครับ
แต่ว่าสถานะทางการเงินสถานะหลายๆอย่างทุนสำรองแล้วก็โอเค เงินไหลเข้าค่าเงินบาทแล้วก็โอเค หลายคนบอกว่าเอ๊ะสถานะบ้านเรามันก็แข็งแรงมากจนแข็งแรงเกินไป จริงๆ เงินที่พร่องกับสถานะระหว่างประเทศเนี่ยมันมันถูกอธิบายยังไงบ้างในเชิงเศรษฐศาสตร์
คือจริงๆความละเอียดอ่อนมันอยู่ตรงนี้ครับ เงินสำรองระหว่างประเทศถามว่า
เยอะนะ
เงินสำรองก้อนนี้มันเพิ่มขึ้นมาได้ยังไง
อืมอืม
ใช่ไหมผมก็พยายามถามนักเศรษฐศาสตร์หลายคนนะคุยคุยกันเนี่ยนะ
ครับ อืม
เขาก็ไม่กล้ายืนยันนะ
อืม
แล้ว ธนาคารแห่งประเทศไทยเองก็ก็พูดไม่เต็มปากเต็มคำเงินที่เข้ามากองอยู่นี่นะมันจะมีสองส่วน
อืม อืม
นะเรียกว่าเงินเข้ามาระยะยาวกับเงินเข้ามาระยะสั้น
อืม อืม
คำถามข้อแรก เงินสองกองนี้อันไหนมากกว่ากัน ไม่ค่อยมีคนตอบ
คือถ้าสั้นมากองเอาไว้เยอะอันนี้เป็นความเสี่ยงสูงมากมาไวไปไวถูกต้องไหมอาจารย์
ไม่ไม่ค่อยมีประโยชน์
เออเออ
นะ แล้วเงินกองระยะสั้นส่วนมากมันเข้ามาในลักษณะเก็งกำไรมากกว่ามาฝากกินดอกมั่งมาฝากกินดอกก็น้อยนะแต่มันเข้ามาตลาดหุ้นนี่นะ
อืม อืม
เข้ามาตลาดทุนตลาดหุ้นนี่นะ สมมุติคุณค่ายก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 รูปธรรมเข้ามาร้อยบาท
อืม
นะร้อยดอลลาร์ตรงนี้นะมาอยู่สักสองสามเดือนได้กำไรเป็นร้อยยี่สิบ
อืมปล่อยละ
เวลาออกมันออกร้อยยี่สิบนะ
อืม
มันเข้ามาร้อยเนี่ยเวลาออกร้อยยี่สิบนะอันนี้คือความเสี่ยง
อืม อืม
ใช่ไหม
แต่อาจารย์ตั้งคำถามแล้วอาจารย์ได้คำตอบไหมล่ะว่าไอ้เงินสำรองที่เราว่าเราแข็งแรงนะวันนี้เนี่ยมันเป็นเงินเงินไปไวหรือว่าเงินที่อยู่
มันก็ทั้งสองก้อนแหละครับ
เราไม่มีทางรู้ได้เลยเหรอ
รู้ครับแต่ไม่พูดกันไง <laughs> นะเพราะว่าเงินที่มันเข้ามาสั้นๆเนี่ยนะมากองอยู่สามเดือนห้าเดือนนะ
อืมอืม ครับ
มันไม่ค่อยเป็นประโยชน์
อืม
เงินที่เข้ามาอยู่นานๆเนี่ยเช่นว่าเราเงินส่งออกนะ มันเป็นกำไรบริษัทมันจะอยู่นาน
อืม
นะเงินฝากประจำก็อยู่นานหน่อยถูกไหม
อืม
คุณคิดธนาคารเนี่ยเวลาเงินเราไปฝากออมทรัพย์เนี่ยถอนได้ทุกวันเนี่ยนะ
อืม
มันไม่
เงินพวกนี้แบงก์จะต้องคิดหนักในการที่จะไปทำอะไรต่อ
ถูกถูกต้อง
อืมเพราะไม่รู้ว่าลูกค้าจะมาเอาออกไปเมื่อไหร่
มาเอาเมื่อไหร่อ่ะใช่
เออ
เหมือนเงินมันเข้ามาเนี่ยเอามาก็ปั๊บ เอาเงินดอลลาร์มาปั๊บนะมาแลกเป็นเงินบาทถูกไหม
อืม
เอาเงินบาทไปซื้อหุ้นใช่ไหมอ่าก็ได้กำไรมานะพอได้กำไรปั๊บเป็นเงินบาทใช่ไหม
อืม ก็ปล่อย อืม
พอนึกจะกลับเอาเงินบาทแลกดอลลาร์ต่อออกไปนะสักพักกลับเข้ามาอีกนะ
อืมอืม อืม
อย่างเงี้ยไอ้เงินหมุนอย่างเงี้ยที่เขาเรียก flow in flow out เนี่ยนะมันมัน short term
อืม
นะสั้นๆเนี่ยไอ้คนที่เก็บอยู่เนี่ยมันใช้ประโยชน์ได้ไม่มากหรอกครับ
อืมอืมซึ่งอาจารย์มีความกังวลอยู่ว่าไอ้ตัวเลขที่เราพูดที่เรามีเยอะๆเนี่ย
นะ มันเคยทำให้เรามีปัญหาเมื่อปีสองห้าสี่ศูนย์มาแล้ว
มันออกทีเดียวเทหมด่
ใช
อืม
มันออกได้เร็วไงมาไวออกไวนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องต้องระวังว่าอย่าเงินก้อนนี้เนี่ยมันมากเกินไป
อืม ครับ อืม
แต่เงินก้อนนี้มันเข้ามามันก็ถูกนับอยู่แล้วว่าเป็นเป็นเงินสำรองระหว่างประเทศด้วยไง
โอเคอันนี้คือเงินสำรองระหว่างประเทศแต่ไอ้เงินถังที่เมื่อกี้ผมพูดถึงคือเงินถังของรัฐบาลคือถังของประเทศในการที่จะใช้จ่าย
อ่า
อาจจะมีเกินงบหรืออาจจะใช้เท่าไหร่เหลือเท่าไหร่อะไรก็ว่า
เงินถ้าถ้าถ้าพูดถึงถังตรงนี้ก็คือเงินที่มีรายได้จากภาษีนะและเงินคงคลังสองตัวนะที่ว่า
เก็บจากรายได้อืม อืม
เงินที่เราใช้ได้ทันทีนะ
อืม
ก็เงินที่เราเก็บจากภาษีแล้วก็เงินคงคลัง
อืม อืมอืม
ใช่ไหมแต่เงินคงคลังเนี่ยก็เก็บไว้ยามฉุกเฉินนะ
อาจารย์ใช้คำว่าพร่องเนี่ยด้วยด้วยด้วยในมุมมองของอาจารย์เนี่ยเราพร่องไปกับอะไรเยอะ
ไม่พร่องได้ยังไงในเมื่อเรามีงบประมาณขาดดุล
อืมอันนี้ต้องตามหลักการอยู่แล้ว
ใช่
อืม
งบประมาณขาดดุลไปรายได้ไม่พอรายจ่ายก็แปลว่ารายได้มันพร่องไง
แต่ในทางทฤษฎีก็ไม่ได้แปลกอะไรเพราะว่าอย่างญี่ปุ่นหรือประเทศเจริญหลายๆประเทศก็ก็
ไม่แปลกไม่แปลก
ก็เป็นแบบ
ไม่แปลก มันแปลกตรงที่ว่าถ้าคุณมีงบประมาณขาดดุล
อืม
ใช้รายจ่ายเกินรายได้
อืม
มันต้องบอกว่าศักยภาพในการใช้หนี้เนี่ยคืออะไร
หมายถึงว่าบริษัทไหนมีหนี้อยู่เยอะไปกู้มาเยอะแต่เขามีโอกาสทำรายได้ทำกำไรไม่เป็นปัญหา
ก็โอเคไม่เป็นปัญหาเพราะมันเห็นชัดเจนคุณกู้มากเท่าไหร่แต่ศักยภาพคุณก็สูงตามไม่มีปัญหาครับ
อืม อืม อืม
แต่ว่ากู้มากแต่ศักยภาพในการใช้ต่ำอันนี้ปัญหาครับ
อืม
คำถามของเราคือว่าการจัดงบประมาณขาดดุลนั้นไม่เป็นปัญหาหรอกหนึ่งมีคำอธิบายว่าทำไมต้องขาด
อืม
สอง มองเห็นชัดเจนว่าไอ้ที่เราขาดไปเนี่ยต้องใช้หนี้คืนนี่นะ
อืม
เรามีรายได้จากไหนมาใช้หนี้
อืม
ถ้าบอกได้มันก็จบครับมีปัญหาอะไรอ่ะ
ทีนี้ย้อนกลับมาสิ่งที่ผมอยากจะคุยอาจารย์ตั้งแต่แรกก็คือพอเราพูดถึงเงินที่รัฐบาลจะต้องเอาไปใช้ในมิติต่างๆเนี่ย
ครับผม ครับผม
สองสัปดาห์ก่อนก็มีการพูดถึงว่าจะเอาเงินกองทุนประกันสังคมใช้คุยกับอาจารย์ก่อนเข้ารายการอาจารย์บอกว่ามีส สองจุดหนึ่งเจ็ด ล้านล้าน
ถูกต้อง
เงินก้อนนี้จริงๆแล้วคนก็ออกมาค้านกันเยอะว่าเอ้ยเอาไปใช้เขาได้เหรออาจารย์คุยกับผมเมื่อเข้ารายการบอกเอ้ยมันใช้มาตลอดตลอดก่อนหน้านี้มาอยู่แล้วมันใช้ไปเท่าไหร่แล้วนะ
อ่าผมยกอย่างนะ เคยนำไปทำโครงการ ให้นายจ้างกู้
อืม
เพื่อไปส่งเสริมการจ้างงาน
อืม
หนึ่งหมื่นล้าน
อืมอืม
นะ เคยนำไปทำโครงการส่งเสริมให้ผู้ประกันตนมีบ้าน
อืม
เก้าพันสองร้อย ล้าน
อืม
ก็เคยทำมาแล้วครับ
อืมแล้วทำไมตอนนั้นไม่มีไม่มีเสียงไม่มี
นะ แต่วิธีทำเราก็เงี้ยทำทางอ้อมไงเอาเงินใส่แบงค์
อืม แล้วก็ให้แบงค์ไปปล่อย
ให้แบงค์ไปปล่อยนะ
อืม
ซึ่งการเอาเงินใส่แบงค์เนี่ยก็อาจจะได้ดอก หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดหก ก็ว่าไปนะนะแต่แบงค์ก็ไปปล่อยถูกไหมอ่า
อืม แต่อันนั้นอันนั้นมันก็ค่อนข้างไม่มีปัญหาเพราะแบงค์ต้องเป็นตัวตัวการันตีในตัวตัวดอกเบี้ย
ถูกต้องนะเพียงแต่ว่าคุยใช่หน่อยว่า ผมโยนเงินฝากคุณเท่านี้นะแต่ขอให้เงินก้อนนี้ไปปล่อยคนนี้นะมันพูดได้
อืม คือให้แบงค์แบบมีเงื่อนไข
ใช่เงื่อนไขหน่อยหนึ่งอย่างนี้นะ
อืมแต่อย่างนั้นมันก็ secure กับกับตัวตัวเงินกองทุนอืม
ประกันสังคม ไม่มีปัญหาอะไร
อืมอืมแต่ทำไมรอบนี้ถึงแนวความคิดที่ออกมาหลายคนบอกว่าเอ๊ะมันไม่ได้เพราะว่ามันโดยตรงใช่ไหมคราวนี้กระแสที่ออก
นะ คือคนไปคิดว่าการกู้เงินจากประกันสังคมเนี่ยมันกู้โดยตรง
อืมอืม
นะ คือจะเอาเงินประกันสังคมไปปล่อยคนงานโดยตรงซึ่งคนก็กลัวคนงานจะเบี้ยวคนงานจะเสี่ยง
ฟังจากหลักการมันก็ดูน่ากังวล
อ่าถูกไหมนะแต่วิธีที่ผมเสนอไม่ใช่
อืม อาจารย์เคยเสนอเข้าใจว่าอาจารย์เคยเคยมีเป็นข้อเขียนที่เสนอกับรัฐบาลไปแล้ว
เคยเสนอเป็นโปรเจกต์เลยนะ
อืม
ผลักดันเสนอจนกระทั่งว่าบรรจุไว้ในรัฐธรรมนูญฉบับที่บวรศักดิ์เป็นประธาน ขนาดนั้นนะ
<chuckles> ก่อนก่อนที่จะคลอดมาในรอบนี้เออ
เออ เสร็จแล้วรัฐธรรมนูญถูกนี้ฉบับนี้ก็ถูกปฏิเสธ
อืมอืม
พอร่างใหม่ขึ้นมาโดยมีมีชัยเป็นประธานเนี่ยไม่มีวรรคนี้อยู่ในรัฐธรรมนูญอีกแล้ว
อืม
วรรคนั้นคืออะไรครับ ส่งเสริมให้มีธนาคารลูกจ้าง
อืม หลักการวิธีการเป็นอย่างไรเพราะหลายคนมองว่าถ้าให้ลูกจ้างมากู้เงินประกันสังคมแม้จะเป็นเงินที่เขาจ่ายโดยตรงเนี่ยถ้าลูกจ้างเบี้ยว
อืม อืม
มันจะมีผลต่อสถานะของกองทุน
แน่นอน
หลักการที่อาจารย์เขียนและวิธีการเนี่ยมันเป็นยังไง
อ้าว เริ่มอย่างนี้ครับ คำถามข้อแรก
อืม
รัฐบาลมีความตั้งใจ
อืม
ที่จะช่วยเหลือคนงานหรือเปล่า
โอเคผมว่าผมว่า
นะถ้าตั้งใจนะอ่า
ผมว่ามีคะแนนก็ได้เงินก็
อ่านะ อ่าตั้งใจแล้วเนี่ยมีความจริงใจไหมด้วย ไม่ใช่ตั้งใจแล้วเพื่อหาเสียงนะ
อันนี้ไม่แน่ใจนะ
อ่าต้องมีความจริงใจนะ
อ่าอ่า
ถ้าตั้งใจและจริงใจทำได้ครับ
อืม
ทำไมทำได้ คุณดูง่ายๆเลยนะ
อืม
เงิน กองทุนหมู่บ้านนี่นะ
อืม
เราเอาเงินกองทุนเราสร้างกองทุนหมู่บ้านขึ้นมาเลยนะ
อืม
เป็นเงินก็เกือบเกือบสองแสนล้านขึ้นไปแล้วนะ
อืม อืม
เอาเงินมาจากไหนอะ
อืม
เอาเงินภาษีคนทั้งประเทศ
อืม
นะและทำไมยังอยู่ได้อะ
อืม
เพราะอะไรอะนะคราวนี้ถ้า ถ้าเราดูความเป็นจริงของสังคมปัจจุบันนะ
อืม
คนกลุ่มใหญ่ขนาดนี้ไม่ใช่เกษตรกร
อืมอืม
แต่เป็นมนุษย์ค่าจ้าง
อืมทำงานโรงงาน
มนุษย์มนุษย์ค่าจ้างรวมทั้งราชการด้วย
ทำงาน โอ้อืม
นะ คนที่อยู่ภาคเกษตรทำงานภาคเกษตรปัจจุบันนี่นะไม่เกินสิบสามล้านคน
อืมอืม
นะรวมทั้งคนอายุมากด้วยนะหกสิบเจ็ดสิบด้วยนะ
อืม
แต่คนที่เป็นมนุษย์ค่าจ้างเนี่ยสิบแปดล้าน
อืมอืม
นะ แล้วมนุษย์ค่าจ้างเนี่ยมันมีความสำคัญมากต่อเศรษฐกิจ
อืม
นะเพราะอะไรครับ คือเรามักจะพูดว่าเศรษฐกิจเราอยู่การส่งออก
อืม
แต่คนมักจะลืมเสมอว่า มันไม่ใช่การส่งออกเฉยๆนะต้องบอกส่งออกสุทธิ
อืม อืม
ตัวส่งออกสุทธิเนี่ยจะเป็นตัวเพิ่ม จี ดี พี
อืม
แต่ถ้าส่งออกมาติดลบเมื่อไหร่นะ
อืม
และค่าและถ้ามูลค่าส่งออกมันน้อยกว่านำเข้านะ
อืม
มันเป็นลบ จี ดี พี นะไม่ใช่เพิ่ม
ส่งออกสุทธิถ้าผมอธิบายภาษาภาษาแบบที่ไม่ได้เป็นวิชาการง่ายๆก็คือว่า ต้องมากมากกว่านำเข้าตัวนี้มันก็ถือสุทธิคือตัวกำไร
ส่งออกลบนำเข้า ถูกต้อง ถูกต้อง
ซึ่งตัวนี้จะมีผลโดยตรงต่อการเติบโตของจี
ถูกต้อง
ดี พี
ซึ่งสุทธิมันเองไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอง
อืม
แต่เรามักจะพูดว่าการส่งออกเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จี ดี พี
อืม
คนก็เข้าใจว่า จี ดี พี มาจากการส่งออก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่ครับ
อืม อืมอืมอืม
ตัวที่สำคัญต่อ จี ดี พี ที่สุดคือการบริโภคของคน
อืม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 
นะ
อืม
ก็เรียกการบริโภคครัวเรือน
อาจารย์กำลังจะย้อนกลับมาก็คือว่าถ้าลูกจ้างไม่แข็งแรงไม่มีศักยภาพ
นี่ไง
เครื่องยนต์ในการที่จะบริโภคภายในประเทศก็เป็นปัญหา
ถูกต้อง เพราะว่า กำลังซื้อหลักเนี่ยนะการบริโภคคือกำลังซื้อหลักนะ กำลังซื้อหลักขณะนี้อยู่ที่ค่าจ้างครับ
อาจารย์กำลังจะบอกอะไรเพราะว่าสิ่งหนึ่งที่เราเห็นจากเมืองจีนเมื่อก่อนเนี่ยเขาหวังการส่งออกเป็นหลัก
อืม
วันนี้คนจีนเริ่มมีรายได้มากขึ้นเขากระตุ้นกำลังซื้อภายในประเทศแล้วเขามองเลยว่าตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ที่ตัวขับเคลื่อนได้ดี
ถูกต้อง ถูกต้อง อ่ะก็เนี่ยมันมันเป็นการบอกไงของเราขณะนี้นะ การบริโภคของครัวเรือนเนี่ยนะ
อืม
เป็นครึ่งหนึ่งของ จี ดี พี สร้าง จี ดี พี ได้ครึ่งหนึ่ง
อืม
นะเมื่อสร้าง จี ดี พี ครึ่งถามว่าแล้วการบริโภคครัวเรือนมาจากไหนก็มาจากรายได้
อืม
แล้วรายได้ของคนส่วนใหญ่มาจากไหนมาจากค่าจ้าง
อืม
ร้อยละสี่สิบเอ็ดนี่นะ ของรายได้ประชาชาตินี่นะ
อืม
ไม่ใช่ จี ดี พี นะ
อืม
ก็เรียกรายได้ประชาชาติเนี่ย
อืม
มาจากค่าจ้าง
อืม
ถ้าค่าจ้างมันลด
อืม
หรือว่าคนมนุษย์ค่าจ้างทั้งหลายไม่มีกำลังซื้อมันจะดึงตลอดเลยดึง จี ดี พี ตลอดเลย
ทีนี้ทีนี้ถ้าเกิดจะต้องให้มีธนาคารให้ คนทำงานมากู้ได้ มันจะ
อ่า
มัน
อ่า
มันจะเกิดขึ้นบนบน
เราเราก็ไม่ได้บอกว่า ธนาคารมากู้ได้แบบไหนนะ หลักการสามข้อที่รัฐบาลชูขึ้นมาเนี่ย
อืม
ผมผมเห็นด้วย
อืม
หนึ่งต้องลดความเหลื่อมล้ำนะสองแก้หนี้นอกระบบ
อืม อืม
นะและสามพัฒนาคน
อืม
ผมบอกว่านี่แหละ คุณสามารถใช้แหล่งเงินทุนพื้นฐานเนี่ยนะ แก้หนี้นอกระบบลดเหลื่อมล้ำ และพัฒนาคน
ตัวนี้ได้คือเอาเงินจากกองทุนตัวนี้
ใช่ นะได้แต่ได้ยังไง
อืม
นะ ตอนนี้รัฐบาลได้ขายพันธบัตรให้กองทุนไปแล้วนี่นะสะสมกันมาแล้วนะประมาณ
อืม
หนึ่งจุดห้า ล้านล้าน
อืม
ดอกเบี้ยที่รัฐบาลจ่ายให้กับกองทุนประกันสังคมนั้นนะ ไม่เกิน สองจุดห้า
อืมอืม
นะตอนนี้ ขายพันธบัตรห้าปีนะถ้าห้าปีเนี่ย สองจุดห้า ถ้าสามปีก็ไม่ถึงแต่ผมเสนอใหม่
อืม
ไหนๆคุณก็ขายพันธบัตรอยู่แล้ว ก็ขายสักล็อตได้ไหม
อืม
แค่ สามหมื่น หรือ ห้าหมื่น พอแล้ว
อืม
นะ แต่พันธบัตร สามหมื่น ห้าหมื่น ที่จะขายกองทุนประกันสังคมนี้นะ ให้ดอกเบี้ยเข้าไป สามจุดห้า หรือ สามเปอร์เซ็นต์
อืม รัฐบาลได้เงินได้ได้
ได้เงินเอาไปใช้
อ่าแล้วให้เงินเข้าไปที่กองทุน
ก็จ่ายดอกเบี้ยไง
อืม
การขายพันธบัตรทุกชนิดต้องจ่ายดอกเบี้ยไง
อืมอืม
เพราะฉะนั้น หนึ่งจุดห้า ล้านล้านที่รัฐบาลเอาไปใช้แล้วเนี่ย
อืม
ก็จ่ายดอกเบี้ยให้กองทุนประกันสังคมนะตั้งแต่ หนึ่งจุดแปด สอง สองจุดห้า ไม่เกิน สองจุดห้า
อืม
นะแต่ผมเสนอใหม่ว่า ถ้าคุณต้องการช่วยคนงาน
อืม
ต้องการช่วยกองทุนประกันสังคม คุณขายพันธบัตรสัก ห้าหมื่น หรือ สามหมื่น ก็แล้วกัน
อืม
นะ ด้วยการจ่ายดอกเบี้ยให้เขาเนี่ย สามจุดห้า หรือ สาม
อืม
สามจุดห้า หรือ สาม
อืม
พูดง่ายๆเป็นการจ่ายดอกเบี้ยสูงกว่าปกติเพื่อช่วยเขา
อืม
เห็นไหม
อืม
แล้วเอาเงินนี้มาทำยังไง เอาเงิน สามหมื่นห้า สามหมื่น ล้าน ห้าหมื่น ล้านเนี่ย มาจัดโครงการสถาบันการเงินคนงานหรือโครงการเงินคนงานใส่เข้าไปในออมสินก็ได้ ใส่เข้าไปในกรุงไทยก็ได้
ใช้กลไกเดียวกัน
ใช้โครงการเดียวกัน
โดยแบงก์จะเป็นตัว รับประกันกองทุนจะไม่มีความเสี่ยง
ถูกต้อง ไม่มี
แล้วแบงก์เขาก็จะไปพิจารณาการปล่อยเอาเอง
นะ แต่ว่าตรงนี้เป็นคล้ายๆกับจ้างให้แบงค์ทำให้เป็นเงินรัฐบาลใส่เข้าไป
อืมอืมอืม
จ้างให้แบงค์จัดการ
เหมือนเดิมที่เคยให้นายจ้าง
อ่านะแบงค์จ้างแบงค์จัดการอ้าวคุณเอาไปเลยนะผมจัดผมจ้างคุณ สามเปอร์เซ็นต์ หรือ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของดอกเบี้ย
อืม
เราคิดดอกเบี้ยคนกู้จากคนงานเลยนะ
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ปัจจุบันเนี่ย คนงานก็กู้
กู้มากกว่านี้
ไม่ใช่กู้ร้อยละสิบเหมือนกันนะแต่ร้อยละสิบต่อเดือน
อืม ต่อเดือนเออกู้มากกว่านี้
เรากู้ร้อยละสิบต่อปี
อืม
นะ อ้าว สามเปอร์เซ็นต์ ให้ธนาคารไป
อืมค่าธรรมเนียม
อ่า ค่าจัดการ
ค่าส่วนต่างอืมอืม
ค่าจัดการนะนะ สี่เปอร์เซ็นต์ คืนรัฐบาล
อืม
เพื่ออะไรครับ รัฐบาลจะนำ สี่เปอร์เซ็นต์ นี้นะจ่ายให้ประกันสังคม สามเปอร์เซ็นต์
อืม
เป็นค่าดอกเบี้ย
อืม
อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
ศูนย์จุดห้าหรือหนึ่ง
อ่าหรือหรือว่า หนึ่งจุดห้า หรือ ศูนย์จุดห้า นะก็เป็นเป็นกำไรรัฐบาล
อืม
นะ
คือได้ประโยชน์ทุกฝ่าย
ได้ทุกฝ่ายนะแล้วก็ อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะเป็นค่าจัดการ นะปล่อยกู้
อืมอืมอืมค่าธรรมเนียมการกู้ค่าอะไร
ใช่ไหมเออนะเอออย่างนี้นะ อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เป็นกองทุนพัฒนาคนงานอีกศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ให้นายจ้าง
อืม
ได้หมดนะ โปรเซสเป็นยังไง
เดี๋ยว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 กลับมาอาจารย์ต้องเบรกกันก่อนแป๊บหนึ่งเห็นภาพละ
ถ้า
คือ ถ้ามันมีการนำเงินตรงนี้มาใช้นะครับรัฐบาลเอาไปเอาเงินไปจ่ายตรงนี้ไปแบงก์รับเข้าไปทุกส่วนจะได้หมด
อืม ได้หมด
แต่ทีนี้เดี๋ยวกลไกกลับมาพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมา
อ่า
แนวความคิดนี้อาจจะสวนกระแสหลายๆคนที่มีความกังวลว่าเงินจากกองทุนประกันสังคมเนี่ยมันจะหดหายไปถ้าเกิดไปให้ลูกจ้างหรือว่าคนที่อยู่อยู่มีสิทธิ์ที่อยู่ในกองทุนเนี่ยนำไปใช้ความเสี่ยงมันมันมีหรือเปล่าและจัดการยังไงฮะอาจารย์นะฟังดูก็เข้าใจ
อืม
กู้ออกมาดอกเบี้ยแบบนี้ลูกจ้างเคยกู้ร้อยละสิบต่อปีมาเหลือร้อยละสิบต่อเดือนแบงก์ก็ได้ค่าธรรมเนียมมีกองทุนมาพัฒนารัฐบาลก็ได้ส่วนต่างได้อะไรกันไปแต่ความเสี่ยงถ้าเกิดเขาไม่จ่าย
อืม อ่าต้องไม่จ่ายใช่ไหม เราป้องกันความเสี่ยงยังไง
อืม
ตั้งเงื่อนไขในการกู้
อืม
นะประการแรก ทุกคนที่จะมากู้ที่นี่
อืม
จะต้องออมทันที สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินกู้
อ่ามีเพดานขั้นต่ำเอาไว้หน่อย
อ่า แล้วเงินกู้นะไอ้สิบเปอร์เซ็นต์เงินกู้นี้สมมติกู้หมื่นหนึ่งก็ออมพันกู้สองหมื่นก็ ออมสองพัน
อืมอืมอืม
นะ คนงานโดยเฉลี่ยก็เป็นเงินเดือนหนึ่งหมื่นกว่าบาทเอง
อืม
กู้ได้สามเท่า
อืม
นะสามเท่าก็สามหมื่นเป็นอย่างมากก็ออมคนละสามพัน
อืม อืม
เงินออมก้อนนี้อยู่ในบัญชีประจำห้ามถอนจนกว่าหนี้จะหมด
อืมอืม
ข้อแรกนะ
อืม
แม้หนี้หมดแล้วก็บอกว่าถ้าไม่จำเป็นก็อย่าถอน
อืมอืม
เพราะจะเก็บเงินก้อนนี้ไปตั้งธนาคารให้คุณ
อืม
นะเพราะฉะนั้น ถ้าเรากู้มาห้าหมื่นล้านนะแล้วก็ปล่อยหมดเลยนะก็อย่างต่ำก็ได้เลยห้าพันล้าน
อืมอืม
สิบเปอร์เซ็นต์นะ
อืม
สามารถตั้งต้นเป็นธนาคารเขาได้ไง
อืม
เพราะเงินธนาคารจึงไม่ได้มาจากรัฐบาลไม่ได้มาจากไหนมาจากเงินออมของเขาไง นี่ข้อหนึ่งนะ
อืม อืม
ข้อที่สอง คนที่กู้ทุกคนเนี่ย ต้องมาประชุมทุกเดือน
อืมอืมอืม
นะถ้าไม่รับเงื่อนไขนี้ไม่ให้กู้
ทำไมต้องมาประชุมอาจารย์
อ้าวเพื่ออะไรครับเพื่อแนะนำติดตามว่าคุณเอาเงินไปใช้อะไรไง
คือคือเอาเงินไปเนี่ยต้องเรียกมาพูดคุยให้มันเข้าที่เข้าทางให้
อ่าทุกเดือน
ให้ให้ตระหนัก
ใช่
สำนึกอยู่เสมอ
อ่าว่าเออ
ว่าใช้ทำอะไรยังไงบ้าง
ตอนนี้เอากู้ไปสามหมื่นทำอะไรบ้างเล่าให้ฟังที
อืมอืมอืม
ใช่ไหม ทีนี้เล่ายังไงอ่ะ
อืม
ก็ข้อที่สาม ต้องทำบัญชีรายจ่ายมาแสดง มาประชุมกันอ้าวเดือนนี้ผมจ่ายอะไรบ้างอย่างนี้นะนะข้อที่สาม
เขาจะทำกันเหรออาจารย์แล้ว
ไม่ไม่ถ้าไม่ทำไม่ให้กู้
อันนี้คือกลไกนี้จะผ่านอะไรผ่านผ่านแบงค์ที่ว่าผ่านผ่านบริษัทหรือจะผ่านอะไรยังไง
ก็แบงค์ที่ปล่อยกู้นั่นแหละเป็นคนจัดการ
เขาอาจจะต้องมาทำกับโรงงานนี้มาทำกับบริษัทนี้มาดีลกับที่ไหนยังไง
ทุกคนทุกคนที่กู้เนี่ย เราจะมีการประชุมประจำเดือนทุกเดือน นะคุณอาจจะแปลกใจ กองทุนคนชาวบ้านเนี่ยนะที่เราเรียกว่ากลุ่มออมทรัพย์เนี่ยนะเขาทำอย่างนี้แหละ
อ๋อทำเหมือนกับกลุ่มสัจจะออมทรัพย์อะไรประเภทอย่างนี้
ถูกต้องเหมือนกัน
อ๋อ เออเออเออ
นะมีเงื่อนไขนะถ้าคุณไม่ทำก็ไม่ให้กู้
เออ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 
นะ แล้วคุณยอมรับเงื่อนไขก็กู้ ต้องประชุมทุกเดือนนะอ่า
เออ เออ
ข้อที่สี่สำคัญมาก นะสำคัญมากคือยังไง คุณจะต้องเอาบัตร เอ ที เอ็ม เงินเดือน มาวางประกันไว้ที่นี่ ที่
บังคับได้เหรออาจารย์ตามกฎหมายอะ
เอา ได้
หรือถือว่าเป็นการ
เป็นหลักทรัพย์ค้ำประกัน
อืม
หลักทรัพย์ค้ำประกัน
ได้ใช่ไหมอาจารย์ได้ไหม
เอาก็ได้มันมีข้อห้ามตรงไหนอ่ะ
อืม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 
เหมือนคุณได้โฉนดประกันเนี่ยมีข้อห้ามตรงไหน
คือไม่ให้สุรุ่ยสุร่ายอ่ะว่างั้นเถอะ
อ่า ไอ้บัตร เอ ที เอ็ม ตัวนี้นะ มันเป็นทรัพย์สินชนิดหนึ่ง คุณมาค้ำประกันได้ไง นะประกันแล้วยังไงต่อ คุณอาจจะประกันมันก็ได้ไม่ประกันมันก็ได้นะแต่คุณต้องเอาเงินเดือนเนี่ย นะบอกบอกเลยนะ เอาคุณกู้ไปนะ โอนเงินเดือนจากของคุณไว้ธนาคารซะ
อืม
ปกติขณะนี้เนี่ยนะที่ผมพูดนี่เพราะอะไรครับ เพราะว่า บริษัท หรือคนงานส่วนใหญ่ปัจจุบันเนี่ยไม่ได้เบิกเงินเดือนจากบริษัทโดยตรง
อืม
ตอนนี้นะ
อืม
เป็นอยู่เนี่ย บริษัทต่างๆเนี่ยจะเอาเงินเดือนไปไว้ที่ธนาคารใดธนาคารหนึ่ง
อืม
แล้วออกบัตร เอ ที เอ็ม ให้คนงานไปกดเอาเอง
อืม
เพื่ออะไรครับลด การทำงาน
transaction cost แล้วก็เพิ่มการควบคุม
ลด transaction ลด transaction cost ของของบริษัท
อืม
แล้วเพิ่มความสะดวกให้คนงานจะกดเมื่อไหร่ก็ได้
อืม
ดังนั้นเมื่อมาวางไว้ที่สมมติมาวางไว้ที่แบงก์เรานะแบงก์ธนาคารที่คำว่าเนี่ยนะ ก็กดเอาที่ค่าค่าค่าหนี้อะนะ นะ กู้ไปพอเดือน สองพัน ใช่ไหมก็กด สองพัน ที่เหลือก็คนงานเอาไป
แล้วแบงก์กดได้อาจารย์
อะไรนะ
แล้วแบงก์สามารถเอาบัตรของลูกค้าของคนมาวางไปกดได้อาจารย์
อ๋อทำไมจะไม่ได้ล่ะมีข้อห้ามตรงไหนอะถ้าถ้าคนงานยอม
เขียนเป็นเงื่อนไขอย่าง
ก็ใช่ไงอยู่ในสัญญาไง นะเพราะอะไรครับเพราะขณะนี้เนี่ย
อืมอืม คือคือคือผมเห็นด้วยในแง่ของเรามีความกังวลเรื่องของวินัยของตัวผู้กู้
ถูกต้อง
แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่ากลไกที่อาจารย์วางขึ้นมาเนี่ยแล้วผมถามทวนอาจารย์อีกทีว่า
อืม
มันทำได้ไหมไปไปไป
ในสัญญาทำได้อยู่แล้ว
อืมอืม
เพราะเขียนในสัญญาไงไม่ได้บังเอา
ไม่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 ทำไม่ได้ก็ไม่ต้องกู้
เอาก็แค่แค่นี้เองเพราะว่าขณะนี้นะ
อ๋อ
เขากู้ร้อยละสิบต่อเดือนในโรงงานเนี่ย
ครับ
ก็หัวหน้างานไปทำอย่างนี้ครับ
เขาก็ทำอย่างนี้อยู่แล้วเขาก็ยึดบัตร
ทำอยู่แล้ว
เอ ทีเอ็ม อยู่แล้ว
ก็ทุนทำอยู่แล้วไง
หรือไอ้ที่ประชุมไอ้กลุ่มสัจจะออมทรัพย์เขาก็ทำอยู่แล้วไอ้ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยเป็นกลไกที่เขาทำกันอยู่แล้ว
ชาวบ้านทำอยู่แล้วแต่เราก็นำมาใช้บ้างนะ
อืม เออเออเออ
ไอ้นี่เขาเรียกว่าใช้หนี้พัฒนาคนไง
อืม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 
ถูกไหม ธนาคารกรามินของอาจารย์ยูนุสเนี่ยก็ทำอย่างเงี้ยต้องมีเงื่อนไขว่าถ้าคุณจะกู้ไปถ้ามีหนึ่งสามสี่ต้องทำอย่างนี้
อืม อืม
ถ้าไม่ทำก็ไม่ให้กู้
อืม
ถูกไหม
อืมอืม
กับการที่คุณต้องจ่ายดอกเบี้ย ร้อยละสิบต่อเดือนเนี่ยกับทำอย่างเงี้ย
หรือมากกว่านั้น
มันต่างกันเยอะ
อาจารย์ขมวดตรงนี้เวลาหมดแล้วแต่สิ่งที่ได้มากกว่านั้นก็คือตัว
อ่า
purchasing power กำลังซื้อของผู้บริโภคภายในประเทศจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับประเทศด้วย
ถูกต้อง ถูกต้องเพราะว่าเงินไม่ไปกองเจ้าหนี้ไงยังอยู่ที่เขาอยู่
อืมอืม
นะมันลดรายจ่ายเขาลดดอกเบี้ยเขาใช่ไหมเขาก็มีเงินจ่ายมากขึ้นแต่ที่ไปกองที่คนรวยก็อยู่ในมือคนจนทุกคนถูกไหมนะ
อืม อืม อืม
ขณะเดียวกันเนี่ย ต้นทุนก็ต่ำมากเพราะโครงการนี้คือโครงการ Sunday Banking
อืม
Sunday Banking คือทำเฉพาะวันอาทิตย์วันเดียว
อืม
ทำไมอ่ะเพราะจันทร์ถึงเสาร์นี่นะ
อืม
คนงานไม่มีเวลาอยู่แล้วทำโรงงานอยู่แล้วทำวันอาทิตย์วันเดียวไม่ต้องเปิดสาขาหน้าโรงงานโรงที่วัดที่อะไรสารพัดทำได้หมดผมทำมาแล้วไง
อืม อืมอืมอืม
นะทำได้หมดประหยัดใช่ไหมแล้วก็ไม่ต้องจ้างพนักงานธนาคารมาทำในวันอาทิตย์เนี่ยถ้าจ้างพนักงานมาทำเนี่ยค่า
อืม
โอ ที มันแพงค่าล่วงเวลามันแพงเอาบัณฑิตตกงานนักศึกษาปีสามปีสี่เนี่ยไปทำต้นทุนก็ต่ำ
อืมอืม อืม
นะ transaction cost ก็ต่ำกำไรก็ได้ทุกคนได้หมดประกันสังคมก็ happy แทนที่จะไปลงทุนในหุ้นได้ สามเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ สามเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันไม่มีขาดทุนเลย อ่ะแล้วมันเสียหายตรงไหนอ่ะ
ใช้หลักแบบอาจารย์ยูนูสใช้หลักการวางไอ้นี่เหมือนกับแบบไทยๆใช้ไอ้นี่แบบที่เขาเคยทำกันกู้ในโรงงานคือเอาทุกอย่างมาผนวกกัน
เออ เออเออ ตัวขี้หมูขี้หมาก็ สิบเปอร์เซ็นต์ กองอยู่แล้วเป็นหลักประกันเบื้องต้น
อืมอืม
อ้าว
อาจารย์คิดว่าแนวความคิดอาจารย์จะถูกปัดฝุ่นเข้ามาอะไรได้มากขึ้นไหม
กี่ชั้น ความจริงนะ สู้จนทั้งอาจารย์ไพบูลย์วัฒนศิริธรรมแกก็เห็นด้วย
อืมอืมอืม
จึงไปอยู่ในในหนึ่งวรรคในรัฐธรรมนูญนี่นะ
อืมอืม แล้วสุดท้ายอืม
แต่วันหนึ่งแต่วันหนึ่งเขาบอกทำไม่ได้เพราะมีคนบางกลุ่มไม่ให้ทำ
อืม ฝากไว้ประมาณนี้รบกวนอาจารย์ประมาณนี้ก่อนครับขอบพระคุณอาจารย์ครับ
ใช่ ครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับฟังดูแล้วแนวทางผมเชื่อว่ามันอาจจะแปลกมันอาจจะแตกต่างจากที่เราเคยเห็นแต่ว่าหลายๆวิธีการของเศรษฐศาสตร์เนี่ยมันมันถูกสร้างขึ้นมาโดยมองหลายๆมิติหลายๆกลไกแล้วถ้ามันตอบโจทย์ได้แก้ความกังวลได้แก้ความคลางแคลงใจในเรื่องของการเมืองได้แต่อาจจะติดอยู่อย่างที่อาจารย์บอกหรือเปล่าคืออาจจะมีกลุ่มผลประโยชน์บางคนที่อาจจะไม่เห็นด้วยกับกลไกที่เกิดขึ้นตรงนี้แต่ฝากเอาไว้เป็นไอเดียที่เชื่อว่าน่าจะมีโอกาสในการสร้างให้เกิดความเป็นไปได้เพราะว่าเท่าเทียม มีกำลังซื้อมากขึ้นแล้วก็ถือว่าเป็นการกระตุ้นด้วยนะครับวันนี้ผมและท่านอาจารย์ณรงค์ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ